วันนี้ให้ชมสวนก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลงคลิป การปลูกกุหลาบเริ่มต้นค่ะ สำหรับมือใหม่หัดปลูกนะคะ ก็จะสวยๆตามสภาพค่ะ อากาศก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ หน้าร้อนดอกกุหลาบก็จะมอมนะคะ ตัวนี้มันมอมของมันเองค่ะ ไม่เกี่ยวนะคะ ตัวนี้ก็เริ่มโรยแล้วค่ะ มองคือหน้ามอมค่ะ มันร้อนนะคะ น้องๆเลยหน้ามอมหมดเลย แคมาแตงก็ออกดอกสวยเลยค่ะ เนี่ยนะคะ กระถางนี้ยังไม่ไปเลยค่ะ แต่ตัวนี้มีคนอยากได้แล้วนะคะ มอนไกลกังวลค่ะ ยาวปื๊ดเลยค่ะ สูงเกือบสองเมตรอะค่ะ อีฉันใส่ปุ๋ยสูตรขายาวนะคะ เดี๋ยววันหลังให้มั่นใจก่อนว่ามันขายาวจริงทุกอันไหม นู่นนะคะ สูงเกือบสองเมตร ใช้ถุงดำก็แค่ ถ้าจะไม่ผิดจะเป็นสามคูณสามนะคะ ถุงเล็กนิดเดียว แต่ต้นยาวปื๊ดเลยค่ะ กำลังจะออกดอกนะคะเนี่ย มอนไกลกังวลไกลจริงๆค่ะ ไกลแบบขายาวเลยนะคะ หน้าแล้งมอมทุกดอกค่ะ เห็นไหมคะ ร้อนจนน้องหน้ามอมกันหมดเลย ไหม้เลย กุหลาบหนูว่าทนร้อนก็ยังมอมเลยค่ะ พวกนี้ขยายพันธุ์เองนะคะ ยังไม่มีเวลาขยายไซส์กระถางเลยค่ะ ปุ๋ยก็เริ่มไม่พอละ ต้องใส่ปุ๋ยละ ใบเริ่มเหลือง วันนี้ก็ชมสวนแบบแรงๆไปก่อนนะคะ จะเดินช้าๆให้ดูค่ะ น้องๆหน้ามอมหมดเลย มอมแต่ก็สวยแบบมอมๆนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต่อคลิป ย้ายกุหลาบจากถุงขาวลงกระถางนะคะให้ดูค่ะ วันนี้ก็ชมบรรยากาศหน้ามอมก่อนค่ะ ชวนชมกำลังงามนะคะเนี่ย สวยเชียวค่ะ เปิดได้ไหม เด็กๆมาเรียนแล้วค่ะขออนุญาตไปสอนน้องๆก่อนนะคะ สวัสดีค่ะไปรอครูข้างบนนะ ลองเอา อ่ามอ ลองเอาแคมมาแตง ลงดินนะคะแต่ลงในกระถางค่ะ ฝังไปใต้ดิน ดูว่ามันจะรอดไหมมีคนบอกว่าไม่รอดกุหลาบอีสานไม่รอดค่ะแต่ก็ลุ้นนะคะเจอหน้าร้อนไม่รู้จะรอดหรือ จะอยู่จะขิดไหม ต้องลุ้นกันค่ะ ว่าการปลูกลงดินแบบใส่กระถางแบบเนี้ยจะรอดไหมนะคะ โอเคค่ะ ไว้ มาอ่า ไว้มารีวิวเพิ่มเติมให้ดูใหม่ในวันหลังนะคะ วันนี้ขออนุญาตไปทำงานก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ